สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแตงกวาดอยผัดไข่ครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและก็วิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราเลยก็จะเป็นแตงกวาดอยนะครับ ก็มาลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆนะแล้วต่อไปก็จะเป็นกระเทียมนะครับที่อยู่ด้านขวามือ ขั้นตอนนี้นะครับก็จะปอกเปลือกของแตงกวาดอยกันก่อนเลยครับนี่เลยปอกให้หมดเลยนะครับ วันนี้เราก็จะผัดไปหนึ่งลูกเลยนะครับเพื่อนๆ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาไส้ของแตงกวาออกกันก่อนครับ นี่เลย ควักไส้ออกแบบนี้ครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะมาหั่นให้มันเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ แล้วก็แบ่งแบบนี้ก่อน แล้วก็หั่นตามแบบนี้ได้เลย หรือว่าเพื่อนๆมีเทคนิคการหั่นแบบไหนนะครับ ก็สามารถหั่นตามเทคนิคของเพื่อนๆได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะมาแชร์นะฮะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับการหั่นเนาะ
แล้วก็วัตถุดิบของไข่ไก่นะครับ
นะครับ
วันนี้ผมก็ใช้อยู่ที่ สาม ฟองนะครับเพื่อนๆ อ่า นี่นะครับ เราก็ตัดภาพมาที่แตงกวาดอยของเราเนี่ยก็ หั่นใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเตรียมกระเทียมนะครับ มาตำกันต่อเลย วันนี้ผมจะใช้เป็นกระเทียมไทยครับ เพื่อนๆคนไหนจะใช้กระเทียมแบบไหนก็ได้นะครับ จะเป็นกระเทียมจีนหรือว่าเป็นกระเทียมไทยได้เลยครับ อ่า แล้วแต่เพื่อนๆมีแล้วก็สะดวกนะครับ ตำเสร็จเรียบร้อยก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่ กระเทียมลงไปนะครับ เจียวให้เหลืองหอมเลยครับ นี่เลย นะฮะ ก็ไม่ต้องรอ น้ำมันร้อนจนเกินไปนะครับ แค่น้ำมันพอเริ่มร้อนเนี่ยเราก็ใส่ กระเทียมลงไปได้เลยนะครับ เพื่อลดการไหม้ของกระเทียมด้วยนะฮะ นี่นะครับ ก็ส่งกลิ่นหอมแล้วก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ก็เตรียม แตงกวาดอยของเราเนี่ยใส่ลงไปได้เลย เราก็จะผัด ไปก่อนนะครับ อ่า ขั้นตอนนี้เราก็ผัดคลุกเคล้าไปกับกระเทียมก่อนครับ พอให้แตงกวาของเราเนี่ยมันมีความใสความสุกขึ้นมาก่อนครับ นี่เลย ผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอให้แตงกวาของเราเนี่ยมันมีความยุบตัวลงก่อน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะนำไข่นะครับมาตอกลงไปกัน อ่ะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็โอเคและก็ใส่ไข่ลงไปได้เลยครับ วันนี้ผมจะใช้อยู่ที่สามฟองนะครับ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วก็นำตะหลิวของเราเนี่ยเขี่ย หรือว่าดันแตงกวานะครับไว้ด้านข้างให้ไข่มันอยู่ตรงกลางนะครับจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้ให้ไข่มันเซตตัวสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ใช้ ทัพพีของเราเนี่ยค่อยๆช้อนค่อยๆตักนะครับมันก็จะได้เป็นไข่ที่ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับนี่เลยนะฮะเราก็จะผัดไปเรื่อยๆแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปรุงรสชาติกันอย่างแรกที่ผมใส่ลงไปก็จะเป็นซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว ซอสหอยครับ น้ำตาลทราย นะครับแล้วก็ผงปรุงรสเพื่อนๆสามารถใส่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ ไม่ชอบของผงปรุงรสนะครับก็ไม่ต้องใส่ก็ได้จากนั้นเราก็จะผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันในขั้นตอนของการผัดแตงกวาดอยเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีน้ำออกมาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆสามารถเพิ่มน้ำเข้าไปได้อีกนะครับถ้าเกิดเป็นแตงกวาที่เราทานคู่กับลาบอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราผัดน้ำเขาจะออกมาเยอะแต่แตงกวาดอยเนี่ยน้ำเขาไม่ค่อยออกมาเยอะ นะฮะผัดจนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะฮะเข้าเครื่องแล้วก็ลงตัวเรียบร้อยแล้วก็ไปจะเสิร์ฟลงจานกันครับนี่เลยแตงกวาดอยบอกเลยว่าหอมน่ารับประทานมากๆครับอ่ากินเข้าไปนะครับก็จะมีความรู้สึก ไม่เละครับกรอบๆคล้ายๆมะละกอครับเพื่อนๆ แต่ก็ยังมีกลิ่นความเป็นแตงกวาครับพอผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยกลิ่นหอมน่ารับประทานมากๆครับเพื่อนๆและถ้าหากใครยังไม่เคยลองทำเมนูนี้ทานก็ลองนำไปทำตามกันดูได้เลยนะครับบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะฮะแล้วถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ